ผ่านมาเห็นโพสต์ข้อความแบบ
เป็นยัง
วาเลนไทน์ <chuckles>
เออ
เออ
อา
ค่ะ
ไอจีอะไรอย่างงี้หลายคนเลย
ไอจีค่ะ
เออไอจีก็ไม่
จับตา
ไม่ ไม่ ไม่ได้เศร้านะคะ ขวัญว่ามันเป็นสิ่งดี ๆ ที่ ที่เราได้รู้จักกับคนดี แล้วก็มอบ
อืม
มอบสิ่งที่มัน มันดี ๆ ให้กันและกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีแฟนคลับแบบเม้นให้กำลังใจว่า เฮ้ย อย่าไปยึดติดนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นอะไรยังไงคะขวัญ
อ๋อก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วน ขวัญต้องขอบคุณทุกคนที่
อือ ๆ
พี่ ๆ แฟนคลับหรือน้อง ๆ ที่อยู่ข้าง ๆ ขวัญเสมอ อะไรอย่างเงี้ย บางทีขวัญก็ มันเป็นคติหรือว่าอะไรที่มันสอนใจ สอนในการใช้ชีวิต ขวัญก็เอาลง อะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็จะคิดว่า เอ๊ะ ขวัญเครียดหรือเปล่า หรือซีเรียสหรือเปล่า ขวัญว่าไม่ คือบางทีคนเราสามารถคิดได้ ถ้าเกิดว่าเราจับสิ่งรอบข้างมาเป็นประสบการณ์สอนเราอะค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบล้มเอง เจ็บเอง เสียใจเอง เรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นดีกว่า
อกหักจากหนุ่มไหน อา
อะไรนะคะ
ปลงกับชีวิตหรือเปล่า?
ปลงเหรอคะ ขวัญก็ ปลงไหม ก็ถือว่าปลงอะค่ะ แต่ว่าถามว่าขวัญมีความสุขในการใช้ชีวิตไหม ขวัญก็มีความสุขอะค่ะ คือขวัญไม่ได้ ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับการยึดติดอะไรสักแบบ
ค่ะ
อย่างหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ขวัญมีมัน อยู่ ขวัญมีคุณพ่อคุณแม่ ขวัญมีครอบครัว ศาสนาก็สอนเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวว่าคนจะมองไหมคะว่าแบบ เอ๊ะ อกหักจากหนุ่มไหนหรือเปล่า ถึงแบบขึ้นไอจีแบบนี้ในช่วงนั้นด้วย อะไรแบบ
อะไรนะคะ
กลัวว่าคนจะมองว่าแบบอกหักจากหนุ่มไหนหรือเปล่า เพราะว่าก็โพสต์ขึ้นช่วงนั้น
อ๋อยัง ยังไม่อกหักแน่นอนค่ะ
มีแฟนๆถามว่า เอ้ยเราขวัญเจอคนที่ใช่หรือยังอะไรอย่างนี้
คนที่ใช่อะค่ะ เรา ทุกคนสามารถเจอคนที่ใช่ได้อยู่แล้วอะค่ะ เพียงแต่ว่าจะตลอดไปหรือเปล่า จะอีกยาวนานหรือเปล่า ซึ่ง ซึ่งขวัญ เอ่อ ขวัญก็อยากจะพบรักแท้เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่เขาได้พบรักกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ในเรื่องความรักของขวัญเป็นยังไงบ้างดีกว่า มันดูนิ่งๆ
ดี <chuckles>
เงียบ ๆ ไปเหมือนกันเนาะ เออ
ก็ดีค่ะ แฮปปีไม่มีอะไรค่ะ
เออเพราะอย่างล่าสุดก็เห็นว่าเราได้ไป มีโอกาสไปทำบุญอะไรกับเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ อะไรนะ <chuckles>
เหมือนมีโอกาสเห็นว่า เอ๊ย เราได้มีโอกาสไปทำบุญกันที่ต่างจังหวัด หรืออะไรยังไง
ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรา ใช้ชีวิตอะค่ะ มันอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะโตกันทั้งคู่อะค่ะ
อืม
เราก็พยายามทำสิ่งดี ๆ อันไหนที่รู้ว่าจะเป็นกำลังใจกัน เสริมกัน เราก็ เราก็ทำกัน เราเป็นแรงที่ เขาเรียกว่าลมใต้ปีกกันและกันน่ะค่ะ
อืม พอไปทำบุญด้วยกันแบบนี้คนก็คิดว่า เฮ้ย ครั้งนี้เป็นเปิดตัวครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วว่า ยังรักกันดีอยู่ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนจะมีข่าวว่าเราแบบห่าง ๆ กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคย ไม่ เราไม่ได้เปิดตัวนะคะ
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่ว่าเราเป็นเพื่อนที่ ขวัญว่าแฟนมันเป็นแค่คำหนึ่งที่มันเป็นการผูกมัด
อืม
มิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างคน สอง คนน่ะค่ะ ซึ่ง เอ่อ ในอนาคตของขวัญจะเป็นใครเนี่ย เราก็ ขวัญเองก็ยังไม่รู้ ไม่มีใครรู้ เราก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งในอนาคตข้างหน้าอะค่ะ
ขวัญขวัญจ๋าคือสัมพันธภาพนี่ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ยังเป็นลมใต้ปีกให้กันอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ขวัญว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เราเป็นลมใต้ปีกกันน่ะค่ะมันไม่เห็นว่ามีอะไรแย่ตรงไหนเลยกับการที่เราเป็นกำลังใจ
เออ
แล้วก็มอบสิ่งดี ๆ ให้กัน
ค่ะ แล้วอย่างวาเลนไทน์ที่ผ่าน
อย่างเขานี่มีเรียกร้องมีอะไรบ้างไหมขวัญ
เป่ายิ้งฉุบกันก่อน
อา
<chuckles> อะไรนะคะ?
อะ
อย่างอย่างเขามีเรียกร้องมีอะไรบ้างไหมขวัญคุณเขาจะน้อยอกน้อยใจอะไรบ้างไหมเหมือนแบบขวัญไม่ยอมเปิดตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ คือเรารู้จักกัน สอง คนน่ะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขวัญทำอะไร เขาก็จะเข้าใจในสิ่งที่ขวัญทำเข้าใจในสิ่งที่ขวัญคิด
อืม
และอย่างตัวเขาเองก็เหมือนกัน
อะฮะ
อย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสทำอะไรให้กัน ซึ่งกันบ้างไหมคะ?
ก็มีค่ะ ก็มีบ้างค่ะ
เห็นเขาให้ดอกไม้ด้วยใช่ไหม
เออ
ค่ะ
เป็นยังไงเรารู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีอะค่ะ ก็ดีใจค่ะ แต่ว่าขวัญก็ให้ ให้ดอกไม้คุณแม่เหมือนกันนะ เออ ตื่นเช้ามาก็ให้คุณแม่ แต่ว่าขอเวลาแต่งรูปแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าคุณแม่
เออ
แม่ยังไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้แต่งตัวเลย ต้องใช้หลายแอปนิดหนึ่ง ค่ะ
อย่างของพี่ไอ้นี่พิเศษเลยหรือเปล่าขวัญ
อย่างเขาให้เขาให้
คะ
ของพี่ไอ้นี่พิเศษเลยหรือเปล่าครับ
พิเศษไหมเหรอคะ ก็ สิ่งของมันก็ สิ่ง อืม ความรู้สึกมากกว่าค่ะ ความหวังดีที่ ที่เขาให้เราทุกวันอะ ขวัญว่า ความรู้สึกดี ๆ แบบนั้นมันมีค่ามากกว่าของที่เขาให้เรา อะไรอย่างเงี้ย
เขา เขาให้ดอกไม้อย่างเดียว หรือว่ายังมีอะไรเป็นของขวัญให้อีก ให้ ให้กับขวัญอีกไหม?
อ๋อ ดอกไม้อย่างเดียวค่ะแล้วก็
แล้วแล้วขวัญ อ่า แล้วอะไร ไปกินข้งกินข้าว
ค่ะ
ดินเนอร์อะไรกัน
ก็ อืม ปกติอะค่ะ <chuckles>
เออแล้วขวัญมีอะไรให้พี่อ้ายเขาบ้างไหมเอ่ย
มีค่ะ
เป็นอะไรพอจะบอกได้ไหม?
ไม่บอก <chuckles>
เป็นเหมือนของแบบว่าแทนใจ อะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ หรือว่ายังไง?
เออ ไม่ใช่ค่ะ เป็นของ handmade ค่ะ แต่ว่า
โอ้
แต่ว่าขวัญไม่ได้ทำเอง <chuckles>
อ้าว <laughs>
handmade แต่ว่าคนอื่นทำค่ะ
อ๋อแสดง
ไอ้ของนี่เป็นของใช้หรือของอะไรครับขวัญขวัญ
อืม
เป็นของใช้ประจำวันหรือว่าเป็นของประดับ
เป็นที่ระลึกอะไรงี้
อืม
อะไรอย่างงี้
ไม่บอกอะ <chuckles>
เออ แสดงว่าเราค่อนข้างตั้งใจนะ ถึงสั่งที่จะทำให้เขาโดยเฉพาะเลย อะไร
ค่ะ
คุณพี่เขาเซอร์ไพรส์ดีใจไหมคะ?
ค่ะ น ค่ะ <chuckles>
บอกเลย
จริงเหรอ
อันนี้ก็ความสัมพันธ์ตอนนี้แบบเรียกเรียกว่าเป็นยังไงบ้างขวัญแบบหัวใจของเรา
หันมา หันมามองพี่ โอเคนะโอเคนะ
ก็แฮป เรื่อย ๆ ค่ะ เออ ก็ยัง ยังสนิทกัน ยัง ยังให้คำปรึกษากันในการใช้ชีวิตซึ่งกันและกันอยู่อะค่ะ
เอาขวัญเรื่องงานปีนี้มีอะไรบ้างอะครับละครที่ได้
ก็ตอนนี้ถ่าย อ่า ถ่ายละครทีละเรื่องอะค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ on air แล้วค่ะ ในเรื่องไม่สิ้นไร้ไฟสวาทค่ะ
แล้วหลังจากนี้ล่ะฮะจบ
ก็มี ก มีละครของช่อง เจ็ด อยู่ค่ะ ยัง ยังไม่ไปไหนค่ะ
อย่างงานอีเวนต์นี่ก็ยังรับปกติอยู่
รับค่ะ แต่ว่าก็พยายามดูช่วงเวลาจังหวะที่พอเหมาะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้เราก็สามารถได้ว่าง ว่างขึ้น ว่างมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพฤหัสถึงอาทิตย์เราก็ว่าง อะไรอย่างเงี้ย
เลือกงานมากขึ้นไหมขวัญพอหลังๆนี้ไม่ค่อยเห็นขวัญออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่
เมื่อก่อนขวัญเรียนปริญญาโทอะค่ะ ตอนนี้ขวัญเรียนปริญญาโทจบแล้ว ก็ไปงานขวัญได้นะคะ
อาเอาใกล้ทำแล้ว
เอ่อ ในช่วงเดือนเมษาอะค่ะ รับ รับตอนช่วงเดือนเมษาค่ะ
โปรเจกต์เรียนเรียนต่อเอกนี่ยังยังไม่คิด
เออพยายามจะ บิว เพื่อนๆเรียนต่อเอกกันอยู่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะเรียนคนเดียวมันก็ไม่สนุกอะมันก็แบบอยากมีเพื่อนที่เราลำบากลำบนไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ